จังหวะรีมิกอันนี้มันเว้ยตีดตีดเด้ <laughs> สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster เป็น cast เกม Friday Night Funkin' vs Neon นั่นไงผมนะ mod นี้เป็น mod ที่สวยมากผมเห็นแค่ตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยดีก็เลยว่าจะมาลองดูผมนะแค่หน้า intro ก็ทำซัดสวยแล้วผมนะข้างในจะเป็นยังไงมาลองดูกันผมไม่รู้ข้อมูลอะไร mod นี้มากนอกจากว่าแม่งสวยดี แค่เห็นตัวอย่างก็ติดตาแล้วอ่ะดูดีหน้าปกเมนูว่า Advent Neon Story Mode โอ้โห อย่างสวยเลย อันนี้กดเข้าไปนั่นจะเป็น Twitter ของเจ้าของคนที่ทำมาผมนะ ต้องขอบคุณที่ทำ mod สุดยอดอันนี้มามาก เราจะเล่น Story Mode กันนะผมนะ มาดูว่า Neon ที่เราต้อง VS ด้วยนี่คือใคร อันอื่นนี่เหมือนเดิมนะ นี่ไง Central District Feed Cry OGX นั่นชื่อปะ ชื่อเพลงมี Hig Highlight Ordinance แล้วก็ Transgression ครับผมนะ แน่นอนว่าเราจะเล่นแบบ Hard มี Crazy ด้วยเหรอ เหนือกว่า Hard อีกเหรอ งั้นผมจะ Crazy เลยไหมล่ะ Fuck no แค่ Hard พอ <laughs> บางเพลงยังผ่าน Hard ไม่ได้ลองจะเอา Crazy โอ้ดูดิ ทำซะสวยเลยนะ มนุษย์ใน Central District นั่นเหรอ ฉันจะพานายไปที่ที่ปลอดภัยเองเพราะว่าเขาจะทำลายถ้าเกิดว่านายอยู่ที่นี่ ปีบ ด็อก ฉันรู้ว่าฉันน่ะดูเป็นหุ่นหรืออะไรแต่ว่า นายไม่จำเป็นต้องพูดกับฉันอย่างนั้นก็ได้นะพูดภาษามนุษย์ก็ได้รู้เปล่า ปีบปีป๊าเปิ๊บ โอเคโทษทีนะ นายไม่ใช่คนของโลกนี้กันเหรอ แล้วนายก็เผลอกระโดดเข้ามาในห้วงมิติ dimension เพื่อมา rap battle เนี่ยนะกับฉันเนี่ยนะส่วนตัวเลยเหรอ บ๊อบ นายรู้ใช่ไหมว่านายอยู่ใน state ของโรโบโพลิสนะฮะ บ๊อบปีโบแปะเปิ๊บ เนี่ยก็บอกแล้วว่าอย่าพูดแบบหุ่นยนต์ดูพูดภาษาคนได้ก็ไม่พูดตอบอย่างเซ็งอ่ะ <laughs> ฉันชอบในนิสัยของนายนะ ไหนมาดูซิว่า skill นายนี่จะประมาณไหน แต่ว่าเราจะใช้เพลงของฉันเข้าใจป่ะ บีบเบบ มา ลองดูกันหูอย่างแนวอ่ะดูดิ ภาพอะไรที่แบบหู โอ้โห เชื่อ โคตรเท่เลยลูกศรอะไรแบบภาพอะไรก็แบบโอ้โห สาวเจ้าเราก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิมตื้อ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 แล้วมันก็มีลำโพงส่วนตัวด้วยนะ <laughs> ตัวนี้เอาลำโพงมาด้วยไม่พึ่งลำโพงสาธารณะผมนะเอาลำโพงมาเองเลยเค วู้ แนวจริงอ่ะภาพทุกอย่างในนี้ original เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดคุยเพลินที่ไหนใจเย็นใจเย็น ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 เพลงนี้ก็แนวเหมือนกันนะ สวยมากเลยภาพนึกถึงพวกเมกาแมนล็อกแมนอะไรอารมณ์ประมาณนั้นเลยปะ ตัวละครของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ปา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 โอ้ ปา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 โอ้ยเกือบตายเคเอ้ย ถ้าเกิดว่าความยาก crazy นี่แม่งต้องรัวตามจังหวะแน่เลยเคเฮ้ยมันจะรัวขนาดไหนวะเนี่ย ตึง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  ตึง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  เย้ เฮ้ยใช้ได้เลยนะนี่เก่งใช้ได้เนี่ย ถ้างั้นก็เรามาเร่ง speed กันนะแม่195 BPM เป็นไงเร็วไปเปล่าบ๊อบ <laughs> เยี่ยมมากแต่ก่อนอื่นนะไหนๆก็อยู่ในช่วงที่ดีแล้วขอ break fourth wall แล้วก็โฆษณาหน่อยแล้วกันนะเวยวัด มาเอางั้นเลยแหละ <laughs> CryoGX น่ะทำ mod นี้ขึ้นมา มันก็มีทั้งภาพแล้วก็เพลงถูกสร้างมาโดยเขาทั้งหมดเลยรู้ไหมคนที่สร้าง mod เนี่ย <laughs> เอางั้นเลยวะ ฉันน่ะ มาจาก Advent Neon Action Platformer ที่เขาก็สร้างด้วยเหมือนกัน ฉันไม่ได้สู้มนุษย์เหมือนนายแต่ว่าอยู่ตรงนู้นนะฉันจัดการพวก robot อะไรเงี้ยโหนี่โฆษณาเกมอื่นเลย <laughs> โอเค แล้วก็สามารถหยุดเวลา เพื่อต่อยมันให้แรงขึ้นได้ด้วยเหมือนซาวารูโดอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดนายชอบที่นายเห็นตรงนี้แล้วก็ ก็ลองไปดูนู่นดิฉันน่ะมี demo ฟรีๆให้เล่นนะเว้ย <laughs> ใน Steam ด้วย Newgrounds หรือว่าเนี่ยโหมีทุกเว็บเลยอ่ะ <laughs> แต่พวกนั้นน่ะไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดนายชอบ mod นี้แล้วก็ลองไปเช็คที่ Advent Neon ได้เหมือนกัน โอเคให้โฆษณาแล้ว <laughs> โอเคงั้นก็มาต่อกันเลยโอ้โหเจ้าของ mod มีการโฆษณาอีกก็ได้จัดไป มันจะเร็วขึ้นเลยใช่ไหม195 BPM พอไหวแน่ประมาณนี้ ปาราปาราปาปาราปาราปาปาราปาราปาปาปาราปาราปารา ปารา ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  Let's go ใช้ได้จังหวะนี้ชอบอยู่ปั๊บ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  Let's go ปั๊บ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 อุ้ยนิดเดียว ปั๊บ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 โอ้ Let's go Let's go ปั๊บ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 เออ ปั๊บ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 โอ้ let's go จังหวะนี้มันจังหวะผมจริงเว้ย โอ้ come on เพลงแม่งโจ๊ะจริง เออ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  ฮู้ ป้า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 โอ้ช้าไปช้าไปโอ้เกือบไปไปละ เฮ้ยมันอย่าเล่นทีเผลอแสด <laughs> นึกว่าจบเพลงแล้วชิบหายอุ้ยดีนะดูอยู่ Let's go ป้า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 อ่ะ ป้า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 อ่ะ Let's go Let's go Yeah Come on อ่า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  ฮู้เฮ้ยเพลงนี้มันใช้ได้เว้ย เล่นหนุกจริงเลย ฉันอยากจะลอง crazy แล้วโอ้เปลี่ยนร่างแล้ว โอ้ซูเปอร์ไซยา นี่มันไม่ใช่ปกติแล้วเนี่ย บีบโอ้ สีตัวละครเปลี่ยนไปหมดเลยผมนะสาวเจ้าเรานี่แดงเชียร์เรานี่ฟ้า Neon นี่เขียวเขียว เบิบ อยู่ๆก็เกิดการ bug distortion ขึ้นมาใน resonance ของฉัน และใน distortion นี้ก็รู้สึกว่าจะมาจากพวกนายด้วย เอาเลย รู้สึกว่านายจะโดนดึงกลับไปที่โลกของนายเองแล้วมั้ง ถ้างั้นก็ในระหว่างที่ฉัน max out อยู่มาให้ฉันได้เล่นเพลงสุดท้ายให้นายก็แล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาเท่าไหร่นะ เอาแล้วนะโฮโฮโฮอะไร ก็อย่าได้ อย่าได้ออมมือเอาไว้ซะละใส่ทุกอย่างมาให้เต็มที่ทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง มา เพลงสุดท้ายว่าไปโอ้ เฮ้ย เพลงเหมือนเกมต่อสู้เลยแค่ โอเคภาพอย่างภาพสวยจริงๆนะ mod นี้แม่ง ชมภาพไม่หายเลยทำได้ไงขนาดนี้ เพลงก็มันใช้ได้ โอ้ what the fuck is going on โอเค โอ้โห โอเค อย่างเท่อะ ปืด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  ปืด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 โอ้ยเมื่อกี้กดค้างไม่ได้กดเกือบตายหายเอ้ย โอ้โนเมื่อกี้อะไร ต้องกดตามด้วยไหมนะเมื่อกี้ ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมโอ้ยรอดได้ไง โอ้ โห เมื่อกี้แม่งรัวที่กูตกใจเลยเฮ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  กูรอดมาได้ยังไง โอ้ โห รอดได้ยังไงวะเนี่ย Holy shit โอ้ย shit โอเค รอดชีวิตมาได้เฉย thank you มาก ที่มาร่วมดวลกัน เฮ้ยผ่านได้อยู่ไว้โอเคเท่นะโอเคไหนก็ผ่านแล้วผมจะมาเล่นอีกครั้งแบบ crazy แล้วกันดูว่าผมจะรอดไปได้สักกี่น้ำผมเนี่ย ไม่นึกว่าจะรอดมาได้รอบนี้ลอง crazy เลยไหม มา I am crazy bitch ขอลองจนกว่าผมจะตายจะดูว่าผมจะไปได้สักยา ความเร็วแม่ง crazy fuck มัน crazy ตรงความเร็วนี่แหละกูดูไม่ทันใช่ไหมเอ้ยนดมาเร็วเกิน มันจะไปมองทันได้ยังไงวะแม่งเอ้ย มันก็พอมองทันแต่แค่นิดเดียวจริงๆ คือมันเร็วขึ้นแต่ว่าตัวโน้ตน้อยลงครับผมเนี่ยน้อยลงน้อยลง ตื้อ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 คือถ้าเกิดว่าตัวโน้ตมันเยอะกว่านี้เมื่อไหร่ตอนนั้นแหละจะนรก ตอนนี้มันเร็วแต่ว่าตัวโน้ตน้อย เลยพอไหว โอ้ยความยากคือมองไม่ค่อยจะทัน มันแค่ crazy ที่ความเร็ว ตัวโน้ตไม่ได้ crazy ขนาดนั้น โอ้ยตัวกดไม่ค่อยทัน คือถ้าหลุดทีหลุดยาวเลยถ้ามันเร็วอย่างนี้ รอดมาได้เพลงแรกเว้ยโอ้ เพลงที่สองว่าตาย <laughs> ถ้ามันยังเร็วอย่างนี้อยู่นะ Holy shit ใจเย็นหนู ช้าลงนิดหน่อยหรือเปล่ารู้สึกแต่ก็โอเค ตึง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 โอ้บอยโอ้บอยไม่ช้าลงหรอกเท่าเดิมแหละ ตึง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 โอ้ เฮ้ยเร็วเกิน ตาต้องไวอะผมนี่จ้องห้ามกระพริบตากระพริบตาทีไม่ทันแน่นอนเคเอ้ย โอเค โอ้บอย ยังรอดอยู่ได้ไงวะเนี่ย ตากูเริ่มลายตากูเริ่มลาย รอดไปได้ยังไง ยังไม่จบมันหลอกว่าแล้วดีนะกูจำได้เคเอ้ย มันหลอกว่าจบแล้วตึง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  โอ้ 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 อ้าว โอ้รอได้เฉย รอมาถึงเพลงที่3ได้ก็บุญหัวแล้ว น่าจะตายเพลงนี้ผมนะ มันไม่น่าจะรัวนะเท่าที่ผมดู2เพลงแรกมา Crazy ไม่น่าจะรัวได้อะเพราะแม่งเร็วโคตร มันน่าจะประมาณเท่าๆเดิมหรือมั้ง เนี่ยถ้ามันแบบนั้นน่ะคือยังไงก็แพ้แต่มันไม่ขนาดนั้นไง <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้บอย แฟนสาวแดงมาก โอ้ยยา มาตายเพลงที่3ผมนะ มันใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะถ้าให้พูดตามตรง มันพอไหวอยู่เนี่ย ขออีกที คือถ้าเริ่มชินกับความเร็วนั้นผมว่าอาจจะเป็นไปได้อยู่ มันไม่ใช่ว่ายากแบบเป็นไปไม่ได้เอาซะเลย ถ้ามันอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ <laughs> ย้ำอีกที โอ้บอย เกียรติด้านซ้ายมันชอบมาทีเผลอหาเลยกดไม่ทัน โอ้ยรอบนี้ทำไมมันแย่กว่าเดิมตอนแรกบอกว่าไหวนะสักพัก แย่กว่าเดิม โอ้ โอ้ โอ้บอย ใจเย็นนะหนู บ้าไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> มาเมื่อไหร่ โอ้ยกูดูเอา โอ้โหเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรมึงมาหรือวะ Holy shit อีกรอบหนึ่ง ทำไม่ได้ผมยอม โอเค แต่ mod เท่มากเลยดิโอ้โห อยากให้มี mod แบบนี้มาเรื่อยๆนะ mod ที่ทำได้หรูขนาดนี้มา Holy shit มา เพลงมาระทึกมากเลย นึกว่า boss fight มันก็ boss fight อะนะ โอ้ ในเสียงพลาดเพียบเลยเค Let's go กลัวตรงที่แม่งมารัวกดไม่ทันคือไหลยาวเลยเค ตอนนี้แหละ บ้าไปแล้ว กูจะรอดเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้เล่นที่เผลอไปเลย พิชิต crazy <laughs> What the fuck ผมว่าด่านมันค่อนข้างออมมือให้ผมเยอะผมนะผมว่าผมพลาดโคตรเยอะแต่ก็ยังรอดมาได้ได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็โอเคผมนะจบการเล่น Versus Neon Mod กับผมนะเพลงก็หนุกภาพก็สวยเป็นหนึ่งใน mod ที่ผมชอบที่สุดในบรรดาทุก mod เลยผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye and good night.